สรุปรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม 2568 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอศรีธาตุ วันที่ 3 มีนาคม 2568 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอศรีธาตุ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ประจำเดือนมีนาคม 2568 โดยมีนายทรงพล ประดิษฐ์ด้วง นายอำเภอศรีธาตุเป็นประธาน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอศรีธาตุ ชั้น 2 อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 5 มีนาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอศรีธาตุ พร้อมด้วยนางสาวกมลวรรณหินคำ เข้าร่วมประชุม รับฟังการชี้แจงแนวทางการจัดทำข้อมูล ลักษณะสำคัญขององค์การ รวมทั้งกำหนดค่านิยมและวัฒนธรรมของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อให้ได้ข้อมูลพิจารณาที่ครบถ้วน ถูกต้อง และสอดคล้องกับบทบาทภารกิจของหน่วยงานในทุกระดับ ผ่านระบบออนไลน์ MS Teams ณ ห้องประชุมบ้านเชียงชั้น 2 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ 9 มีนาคม 2568 สกร.ระดับอำเภอศรีธาตุ ดำเนินกิจกรรมสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 มีนาคม โดยมีนางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอศรีธาตุ และนายนราศักดิ์คำพา นักวิเคราะห์นโยบายและแผน นิเทศตรวจเยี่ยมสนามสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนในครั้งนี้ ณ โรงเรียนอนุบาลศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 10 มีนาคม 2568 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอศรีธาตุ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ร่วมศึกษาดูงาน โครงการดูงานเพื่อพัฒนาศักยภาพในการบริหารงาน และแนวทางการพัฒนาคุณภาพเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมประชาชนจังหวัดบึงกาฬ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบึงกาฬ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดบึงกาฬ วันที่ 19 มีนาคม 2568 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอศรีธาตุ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมรับการประเมินโครงการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีการศึกษา 2567 ระดับจังหวัด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ณ หอประชุมพุทธรักษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี วันที่ 20 มีนาคม 2568 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอศรีธาตุ มอบหมายให้นางสาววราพรเปรี้ยวปรี บรรณารักษ์ พร้อมด้วยคณะครูสกร.ระดับอำเภอศรีธาตุเข้าร่วมประชุม TK Forum 2025 หัวข้อ Book Without Border เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับกลไกโครงสร้างผ่านระบบ Zoom Webinar ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอศรีธาตุ วันที่ 21 มีนาคม 2568 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอศรีธาตุ พร้อมด้วยนายณัฐพลศรีใส ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการประชุมสัญจร คณะผู้บริหารกลุ่มสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดภูธานี ครั้งที่ 1/2568 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 มีนาคม 2568 โดยมีนายวรินทร์ วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ประธานกลุ่มสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดภูธานี เป็นประธานในที่ประชุม ณ ห้องประชุมอุ่นรักริมโขง เชียงคาน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย วันที่ 24 มีนาคม 2568 สกร.ระดับตำบลหนองนกเขียน สกร.ระดับตำบลนายูง และสกร.ระดับตำบลบ้านโปร่ง ได้รับมอบหมายจากนางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอศรีธาตุ ให้ต้อนรับคณะประเมินมาตรฐานสสปชต.นำโดยนายสายันสายแก้ว รองผอ.กกต.จังหวัดอุดรธานี นางอภิญญาอ่อนสำอาง ผอ.สกร.ระดับอำเภอบ้านผือ นายธนาวุฒิศรีมีคอน นักพัฒนาสังคมปฏิบัติการ นายวิริยะหอมไกลลาด พนักงานการเลือกตั้งปฏิบัติการ ณ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ตำบลทั้ง 3 ตำบล วันที่ 26 มีนาคม 2568 นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอศรีธาตุ พร้อมด้วยบุคลากรนักศึกษา อำเภอศรีธาตุ เข้าร่วมกิจกรรม โครงงานวิทยาศาสตร์ และการแสดงทางวิทยาศาสตร์ มหกรรมด้านวิชาการ และมหกรรมด้านอาชีพ สกร.อุดรธานี โดยมีนายณัฐพลวิถี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธี และเข้าร่วมประกวดแข่งขัน โครงงานวิทยาศาสตร์ การแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ และการแสดงผลงานทางวิชาการ ผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ณ เซ็นทรัลฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานี เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้ความเข้าใจ และนำมาใช้พัฒนาคุณภาพชีวิต และสามารถนำไปสู่ช่องทางการประกอบอาชีพได้ พวกเราชาวสกร.ระดับอำเภอศรีธาตุทุกคน ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน ผู้รับบริการ และสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้นไป